จากการนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก ลงสู่การปฏิบัตินั้น โรงเรียนบ้านเก่าค้อใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน ได้นำรูปแบบการบริหารจัดการ บี เค เค สี่จุดศูนย์ โมเดล ลงสู่การปฏิบัติ ซึ่งกรอบแนวคิดของ บี เค เค สี่จุดศูนย์ โมเดล ได้แก่ B Best Practice วิธีปฏิบัติที่ดีเลิศ เค หนึ่ง King ศาสตร์พระราชา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เค สอง Knowledge ก่อเกิดองค์ความรู้ ด้านวิชาการ คุณธรรม และทักษะอาชีพ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และชุมชน ร่วมขับเคลื่อน โดยใช้วัฒนธรรมองค์กรหลักสี่ร่วม ได้แก่ ร่วมรับรู้ ร่วมวางแผน ร่วมพัฒนา ร่วมภาคภูมิใจ ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อเกิดโรงเรียนคุณภาพต่อไปค่ะ
โรงเรียนบ้านเก่าค้อได้เล็งเห็นความสำคัญของการคัดลายมือตัวอักษรไทย ซึ่งเป็นมรดกคู่ชาติของไทยมาแต่โบราณกาล การเขียนเป็นวิธีการสื่อสารอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นการถ่ายทอดความรู้ ความคิดของผู้เขียนให้ผู้อ่านได้รับรู้ การเขียนจึงต้องเขียนให้ถูกต้อง ชัดเจน เพื่อให้การสื่อสารข้อมูลเป็นไปอย่างถูกต้องไม่คลาดเคลื่อน แม้ในปัจจุบันจะมีการพัฒนาเป็นการพิมพ์ตัวอักษรไทยที่รวดเร็วและสวยงามขึ้นมาใช้แทน แต่คุณค่าของการคัดลายมือก็ยังได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าด้านจิตใจ การเขียนด้วยลายมือนี้มีกระบวนการทางความคิดและการลงมือที่ช้ากว่าการพิมพ์บนแป้นพิมพ์หลายเท่าตัว ทำให้ผู้เขียนมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เขียน สามารถแตกย่อยทางความคิดได้กว้างขึ้น เป็นบ่อเกิดของความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจอีกมากมาย ด้วยเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนบ้านเก่าค้อได้จัดตั้งชุมนุมเสน่ห์อักษร รักภาษาไทย อ่านเขียนได้ลายมือสวย โดยมีเป้าหมายของการดำเนินการ ดังนี้ เพื่อให้นักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านเก่าค้อ จำนวน เก้าสิบสี่ คน ได้ร่วมกิจกรรมคัดลายมือ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือ ตา ให้มีความคล่องแคล่วในการเขียน เพื่อให้เขียนตัวอักษรไทยได้สวยงามถูกต้องตามรูปแบบ เพื่อให้เกิดความชำนาญจากการคิดไปสู่การเขียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเพื่อให้เกิดสมาธิในการทำงาน การเรียน มีวินัยในตนเอง และมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานให้สำเร็จ โดยมีกระบวนการและวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ สอง ศึกษารูปแบบและแนวทางในการพัฒนาการคัดลายมือจากเอกสาร หนังสือ เว็บไซต์ และการศึกษาดูงาน เพื่อหาแนวทางในการดำเนินการ สาม กำหนดรูปแบบและแนวทางการดำเนินการของโรงเรียน โดยจัดตั้งชุมนุมคัดลายมือ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการ ได้จัดทำแบบฝึกทักษะการคัดลายมือสำหรับนักเรียนแต่ละระดับชั้น ประกอบด้วยเนื้อหาแบบฝึกจำนวน ห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง เขียนเส้นเน้นถูกหลักอักษรไทย เล่มที่สอง เสน่ห์ตรึงใจพยัญชนะไทยงดงาม เล่มที่สาม สระภาษาไทยใส่ใจเขียนสวย เล่มที่สี่ ขีดเขียนเลขไทยเครื่องหมายวรรคตอน เล่มที่ห้า คัดงดงามตามความคำสอนพ่อ ในทุกๆวัน ครูประจำชั้นจะจัดให้นักเรียนใช้เวลาในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนทำกิจกรรมคัดลายมือตามแบบฝึกของแต่ละระดับชั้น วันละ สิบถึงยี่สิบ นาที ซึ่งนอกจากนักเรียนจะได้ฝึกฝนการคัดลายมือแล้ว ยังทำให้นักเรียนเกิดสมาธิ มีจิตใจจดจ่อในการทำกิจกรรมอื่นๆ และในการเรียนอีกด้วย ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้แบบฝึกทักษะคัดลายมือนี้ นอกจากจะทำให้นักเรียนเขียนตัวอักษรไทยได้สวยงาม ถูกต้องตามรูปแบบ เกิดความชำนาญจากการคิดไปสู่การเขียน เกิดสมาธิในการทำงาน การเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้ว ยังทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจจากการได้รับรางวัล การประกวดแข่งขัน คัดลายมือ ในระดับต่างๆ ดังนี้ รางวัลชมเชยอันดับที่ห้า ระดับประเทศ การประกวดแข่งขันคัดลายมือ เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ เข้ารับรางวัลจาก ดอกเตอร์สุเทพ ชิตยวงศ์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี เด็กหญิงนิสารัตน์ อัฐจา ได้รับรางวัลชมเชย ระดับประเทศ การประกวดแข่งขันคัดลายมือสำหรับเยาวชน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานราชบัณฑิตยสภา เข้ารับโล่รางวัลจากศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล เด็กหญิงณัฐนันท์พวงศรี ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศ การประกวดแข่งขันคัดลายมือ สำหรับเยาวชน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานราชบัณฑิตยสภา เด็กหญิงนิสารัตน์ อัธจา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เด็กหญิงณัฐนันท์ พวงศรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เด็กหญิงณัฐนิชา สินครบุรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นายรัฐภูมิชาวกล้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศ การประกวดแข่งขันคัดลายมือสำหรับเยาวชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ซึ่งจะเข้าทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา กรุงเทพมหานคร เพื่อประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดกับผู้เรียน จึงได้เผยแพร่และขยายผลการดำเนินการนี้ ทั้งในระดับโรงเรียนและระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับโรงเรียนได้เผยแพร่ให้คณะครูในโรงเรียนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการคัดลายมือตัวอักษรไทย จนคณะครูหลายคนมีความสามารถในการคัดลายมือเพิ่มมากขึ้น นำไปสู่การพัฒนานักเรียนได้ดียิ่งขึ้น ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาได้ร่วมเผยแพร่ผลงานในการประเมินสัมฤทธิผล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตหก เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านเก่าค้อได้ดำเนินการกิจกรรมเสน่ห์อักษร รักภาษาไทย อ่านเขียนได้ ลายมือสวย เพื่อพัฒนาเยาวชน ในการอนุรักษ์ สืบสาน การคัดลายมือตัวอักษรไทย มรดกคู่ชาติของไทย สืบเนื่องตลอดไป